สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยบน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ เอาคลิปนี้อาจารย์จะตามแนวทางของหลักหน่วยบนให้นะคะ หน่วยบนนะคะ อาจารย์นำมาจากเล่ม จี หนึ่ง เนาะ เดี๋ยวท้ายๆจะให้สไลด์ให้ชมกันนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดแรกเลยงวดที่ออก แปดหกเจ็ด นะคะ อันนี้เป็นหลักหน่วยบนระยะยาว ตามนี้เลย แปดหก แปดหกเจ็ด นะคะ หลักหน่วยต้องเลขต้องการที่เลขเจ็ดนะคะ จะมีการเดินแบบบวกหนึ่งบวกหนึ่ง แล้วตัวสุดท้ายเป็นบวกเลขตัวแทนนะคะ คือเจ็ดกับสองนี่จะเป็นเลขตัวแทนของตัวสุดท้ายนี่นะคะ ก็จะเป็นเลขสอง แบบนี้เลย งวดที่สองนะคะ หกศูนย์หก หลักหน่วยคือเลขหก งวดที่สาม หกหกสอง หลักหน่วยบนเลขสอง หกหกห้า นะคะ เลขห้า เก้าหกสอง เลขสอง สี่ห้าหกหนึ่งเนี่ยออกศูนย์ศูนย์สี่ เลขสี่นะ งวดที่เจ็ด สองสองหนึ่ง เลขหนึ่ง งวดที่แปดนะ แปดสี่สาม หลักหน่วยบนเลขสามนะคะ งวดที่เก้า แปดหกสาม เลขสาม งวดที่สิบ สองศูนย์เก้า เลขเก้า งวดที่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ดเก้า เลขเก้า งวดที่สิบสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เลขศูนย์ สิบสามนะ สามเจ็ดเจ็ด หลักหน่วยบนเลขเจ็ดนะ ที่เราต้องการนะคะ ยังอยู่ในสูตรนี้ แปดเก้าสี่ ก็คือเลขสี่ งวดที่สิบห้า ห้าหกสาม เลขสาม ต่อไปเนาะ ห้าหกเจ็ดสองนะ ออกหกแปดเจ็ด เลขเจ็ด งวดที่สิบเจ็ด สองสองเจ็ดนะ เลขเจ็ดเหมือนกันค่ะ ล็อกเดียวกันด้วยนะ ต่อไปงวดที่ สิบแปดเนาะ สามแปดแปด เลขแปด สิบเก้านะ สามศูนย์เก้า หลักหน่วยเลขเก้า อันนี้สูตรเก่านะคะ เอฟ ซี อาจารย์เน้นนิดหนึ่งนะ สูตรเก่า เอ่อ เอฟ ซี ที่แคปหน้าจอไว้ก็จะนำตัวเลขที่อาจารย์จะวางให้ไปเขียนต่อไว้นะคะ ก็คือแนวทางของ ยี่สิบ นะ งวดที่ ยี่สิบ ก็ สามห้าสอง เลขสอง สูตรนี้นะคะ เป็นเดินดีระยะยาว เราสามารถปรับได้ถึงหกหลักนะคะ แล้วก็เข้าไปในหมวดของสูตรมาตรฐานเลยเนาะ เราไม่จำเป็นต้องทิ้งสูตรนะคะท่านผู้ชม บางครั้งมันอาจจะขยับตำแหน่งเนื่องจากว่ามันเดินมาระยะนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด งวดแล้ว สามเก้าสอง เลขสองนะ งวดที่ ยี่สิบสอง สองสี่หก เลขหก แล้วงวดที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็คือ สามสองสี่ เลขสี่ อันนี้สุดสมุดแล้วเนาะ อาจารย์จะไปขึ้นใหม่นะคะ ขณะนี้เรากำลังหาแนวทางของหลักหน่วยบนในสูตรเก่านะคะ เล่ม จี หนึ่ง ขยับมาฝั่งขวามืออาจารย์นี่จะเป็นแนวทางของงวดที่ ยี่สิบสี่ เลยนะคะ เลขที่คำนวณมาได้ก็คือ ศูนย์หนึ่งสองเจ็ด นะ ออกมาที่ แปดห้าสอง หลักหน่วยคือเลขสองยังอยู่นะคะ ใครที่มีสูตรแล้วคำนวณไปล่วงหน้าก็ลองดูว่าได้เลขเดียวกับอาจารย์หรือไม่นะคะ สามสี่ห้าศูนย์ ออก แปดหกห้า งวดที่ ยี่สิบหกแหละ เก้าศูนย์หนึ่งหก ออก สามห้าหก งวดที่ ยี่สิบเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งหก นะ ออก หกสี่หก ใครจะตามสูตรนี้ก็ได้นะ ประมาณเลขวิ่งตัวเดียวอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุด แล้วมีโอกาสขยับตำแหน่ง หรืออาจจะมาเลขตัวแทนหรือว่าบวกลบนะคะ ไม่เกินตัวนั้นที่เราคำนวณได้นะคะ ต่อมางวดที่ ยี่สิบแปด แปดเก้าศูนย์ห้า ออก เก้าเจ็ดแปด นะ เลขแปด แล้วก็อาจารย์วางให้ในงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้ว สังเกตเนาะมาขึ้นหน้านี้จะมีตัวนี้แล้วก็สองตัวหลังตัวนี้จะยังไม่เดินเลยนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าในงวดที่ ยี่สิบสาม อ่ะเดินอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เดินอยู่ตรงจุดนี้ หลังจากมาขึ้น ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้ไม่มีตรงนี้เลยเนาะ จะอยู่สาม สองตัวข้างหลังนี้กลับมาขยับมาตัวนี้เลย แปด ก็เว้นตรงนี้ไว้อีก ต่อมาของ ของงวดที่แล้วนะคะ ตามนี้เลย เก้าศูนย์หนึ่งหก นะ มาทั้งหลักสิบหลักหน่วยเลย แต่อันนี้เราหาหลักหน่วยนะ เราก็ดูที่หลักหน่วยเลขหกนี่ค่ะ เมื่อสักครู่เลขวิ่งตัวเดียวนะที่อาจารย์วางไปให้นะคะ มันจะมาร้อยสิบเป็นส่วนใหญ่นะ มันจะไม่ได้เดินที่หน่วยนะ มันจะมาที่ร้อยสิบ เออ ก็จะเป็นแนวทางของ เลขสามนะคะ เลขสามนะ งวดที่แล้วนะ เอ้ยงวดไอ้คลิปที่แล้วนะคะท่านผู้ชมเลขวิ่งตัวเดียวเลขสาม มาประกบกับสูตรนี้ก็ได้ เพราะสูตรนี้มัน มันก็มาที่เอ่อหลักหน่วยอย่างเดียว อันนั้นมันจะเป็นร้อยกับสิบส่วนใหญ่ที่มันเดินนะร้อยสิบร้อยสิบก็มาจับคู่กับสูตรนี้ก็ได้นะคะ จะเดินต่อหรือไม่อันนั้นอาจารย์ไม่ทราบได้นะ เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวนะ แล้วก่อนแล้วก็กลับมาเข้าถึงสองงวดติดกัน แล้วก็หลุดไปงวดหนึ่งนะ เป็นสูตรแบบย้อนงวดใครยังไม่ได้ชมลองเข้าไปหาชมดูเนาะ มาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ขอไปหาเล่มก่อนนะคะ เล่ม จี หนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ จี หนึ่ง จะเป็นแนวทางของ หน่วยบนระยะยาวนะคะ นี่ค่ะ ก็คือสูตรนี้ จี หนึ่ง มีต้นสังกัดสูตรนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ หน่วยบน จี หนึ่ง นะ ก็มีตัวสูตร ประมาณหนึ่งใบบรรทัดกับอีกตรงนี้ครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็ตัวเลขก็ตามนี้นะที่อาจารย์คำนวณไว้ คำนวณไว้อยู่แค่สี่ตัวนี้นะคะสามารถ เพิ่มเติมมาได้อีกสองตัวนะคะเพิ่มเติมได้อีกสองตัวประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไล่มา นี่ค่ะ นี่ค่ะถึงนี่ ถึงแปดหกห้าอันนี้ก็ ถ้าเป็นหน้าคำนวณนี่อันนี้จะหนึ่งถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้างวดนะ ผ่านมาก็เข้าทุกงวดอันนี้ก็คือว่าที่หนึ่ง นะคะ อันนี้คือแนวทางของตัวสูตรนะ เราต่อมาเราก็มาคำนวณต่อ ไว้ ขึ้นหน้าใหม่นะคะ เอฟ ซี ตามนี้ ตรงนี้เลย นี่ค่ะ ถึงหกเก้าหกนะงวดนี้อาจารย์จะไปเขียนต่อให้นะคือศูนย์หนึ่งสองเจ็ดนะคะศูนย์หนึ่งสองเจ็ดนี่ คำนวณออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้ามันเข้าก็มาตามต่อนะในช่อง Me De Channel นะคะ มีมีต้นสังกัดสูตรอยู่ไม่ต้องห่วงนะเพราะอาจารย์เขียนกำกำกับไว้แล้วว่าอาจารย์เอามาจากเล่มไหน อันนี้อาจารย์ตามให้ของเก่านะเก้าศูนย์หนึ่งหกกับศูนย์หนึ่งสองเจ็ดเราก็จะรอผลว่าไอ้เลขสี่ตัวเนี้ยจะมีไหม แล้วก็แปลกนะคะอาจารย์อาจารย์คำนวณสูตรหลักหน่วยบนแบบสามตัวไว้เดินดีระยะยาวเช่นกันนะแต่ว่ามันมีตัวเลขอยู่สามตัวคลิปต่อไปอาจารย์จะจับกระทบให้ว่าในเลขสี่ตัวเนี้ยศูนย์หนึ่งสองเจ็ดจะเป็นตัวไหนนะที่น่าจะเดิน อ่าหรือใครจะใช้สี่ตัวนี้เลยก็ได้นะ ก็เอาสี่ตัวนี้ไปใช้ จะเลือกตัวไหนก็แล้วแต่ เอฟ ซี แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย คำนวณมาฝากให้นะคะ ขอให้มันเข้านะกดติดตามช่องมีดีไว้อาจารย์ก็จะลงให้อันไหนเข้าอาจารย์จะลงให้หรืออาจารย์ลงช้าก็คอมเมนต์ขอมาทางทางช่องหลังบ้านนะคะ เอ่อ คำคอมเมนต์มาบอกอาจารย์ขอหน่วยบนนะ จี หนึ่ง ก็คือสูตรนี้ค่ะ จี หนึ่ง จี หนึ่ง นะเล่ม เล่ม จี หนึ่งนี่แหละ ศูนย์หนึ่งสองเจ็ด หรือใครอยากจะให้มันเหลือน้อยตัวลงไปก็กดติดตามไว้เลยนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจารย์จะวางให้ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ลดหน้าจอหลักหน่วยนะ หน่วยบนนะคะ เดี๋ยวลงให้คลิปต่อไปเลยแล้วกันเนาะ พอดีว่าอาจารย์ไม่ได้ทำไว้นะคะ ต้องขออนุญาต ลงคลิปใหม่ไว้นะคะ จะทำสูตร อีกสูตรหนึ่งแบบสามตัวน่ะ จับประกบกันให้นะคะ แล้วก็มาเช็คดูรายละเอียดกันเนาะ เก็บไว้นะเป็นข้อมูลสำหรับในการคัดเลือก ไม่มีใครทราบนะคะว่าหวยจะออกเลขอะไรนะคะ หรือว่ากองสลากจะประกาศผลมาเป็นเลขอะไรนั้น ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ